วันนี้ผมได้รับมอบหมายในสิ่งที่ผมได้มีประสบการณ์มาก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของดวงตา นะครับ ทีนี้ไอ้เรื่องของดวงตานี้แหละ มันเป็นเรื่องที่ที่ ที่มีราคามหาศาลนะครับ ในเรื่องของทุกส่วนของร่างกายเราเนี่ยมันมีราคาทั้งนั้นนะครับ และโดยเฉพาะที่แพงผมว่านะ ผมว่านะ อย่างอื่นได้นะครับ แต่ว่าดวงตาของเราเนี่ย ถ้าเราไม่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 ดูแลไม่รักษา ไม่รู้วิธีการเราปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติของมันเหมือนกับตั้งแต่สมัยเรายังไม่รู้ว่าดวงตาคืออะไรมือคืออะไรแขนคืออะไร มีประโยชน์อย่างไรบ้างอะไรทำนองนี้ ถ้าเรายังอยู่ในลักษณะแบบนั้นมันเป็นอันตรายมากๆ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันยุค ไอ ซี ที ยุคคอมพิวเตอร์ ยุคอินเทอร์เน็ต ยุคโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันเป็นยุคที่เสี่ยงมากๆเลย ตัวผมเองเนี่ยผมผมจากสิ่งที่ผมได้ได้มีได้สัมผัสกับเรื่องนี้นะครับ คือเมื่อก่อนสมัยผมเรียนหนังสือนะ ผมจะเล่านิดนึงนะครับว่าช่วงที่เรียนหนังสือนะบ้านผมไม่มีไฟฟ้า เอออย่างดีก็มีเกียงตะเกียงเจ้าพายุนะครับก็ถ้าถ้ามีตะเกียงเจ้าพายุที่ก็ใส่น้ำมันแล้วก็ปั๊มนะครับปั๊มอารมณ์ เพื่อต้องการให้ลมไปติดไอ้ท้ายให้มันติดอ่ะ ส่วนมากก็จะมีเฉพาะในวัดหรือบ้านผู้มีอันจะกิน นะครับ แต่ถ้ากินแบบน้ำพริกมั่งปลาทูมั่งอะไรนี้ ก็ก็ส่วนมากจะใช้น้ำมันตะเกียงน้ำมันน้ำมันก๊าซนะครับ ทีนี้เช่นเดียวกันในสิ่งที่เราใช้ติดเป็นประจำนั้นนะครับ สายตาของเราเนี่ย เวลาจุดตะเกียงเนี่ยมันจะมีลมลมพัดมันไม่สม่ำเสมอเราอ่านหนังสือเนี่ยสายตาเนี่ยมันจะมันจะมันจะปรับอยู่ทุกวินาทีเลยนะครับ มันเป็นเรื่องอันตรายกับสายตาของเรา หลังจากที่หลังจากที่เราเราเราเรียนตรงนั้นแล้วนะครับ ช่วงเด็กๆช่วงประถม ช่วงประถมป สี่ ก็ใช้ตะเกียงตลอด ทีนี้พอ ไปเรียนในเมือง ไปเรียนในเมืองทีนี้ผมไปเรียนวิชา วิชาที่เกี่ยวกับบ้านบ้านเมืองเมืองคนรักเมืองคนรักศิลปะประจำถิ่น ศิลปินประจำภาคนะครับ ก็ไปเรียนวิชาเครื่องถม เมื่ออดีตนะครับ ทีนี้เครื่องถมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการใช้เนื้อเงินเนื้อทองเหลือง เนื้อทองแดงที่เราต้องใช้ไฟ นะครับสำหรับหลอม ก็ต้องใช้สายตาเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้พอพอหลอมแล้วเอามาทำเป็นแหวนเป็นกำไลก็ต้องมาแกะสลักต้องสลักกับมือครับ ไม่ใช่แกะสลักนะครับ สลักนั้นเป็นรูปลายไทยนะครับ เหมือนกำไลที่ขายในวัดพระธาตุทั้งหลายเลยนะครับ ที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็ต้องใช้สายตาอีก ทีนี้ไอ้สายตาผมผมคิดว่าสายตาของผมเนี่ยมันใช้หนักมาตั้งแต่ช่วงเด็กๆนะครับ แล้วก็เริ่มมาวัยรุ่นก็ก็ยังใช้สายตาอยู่นะครับ ใช้เยอะด้วย จนจนสมัยเด็กๆผมจำได้ว่าคนแก่ๆบอกว่าแบบผมน่ะคือคือพอตอนหัวค่ำเนี่ยมันจะไม่เห็นอะไรเขาเรียกตาบอดไก่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่มันมันทำให้ผมได้รู้จักในเรื่องของการดูแลดวงตาหลังจากที่ได้เรียนรู้มานะครับวันนี้ก็อยากนำเสนอในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ตัวเองมีประสบการณ์นะครับครั้งหนึ่งผมเคยสวมแว่นนะครับแล้วก็ ใช้แว่นมาหลายปีจนกว่าพอรู้จักมารู้จักไอเบนนี่ครับมารู้จักในเรื่องของมามาอยู่ในในธุรกิจ เอ็ม วี เนี่ย ทำให้รู้ตัวเองได้เลยว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ในเรื่องของ เอ่อการดวงตาของเราเนี่ยที่ว่าทำงานหนักเนี่ยครับมันหนักเพียงใดนั้น เขามีสถิติที่เขาเฉลี่ยนะครับเขาบอกว่า เอ่อคนเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วกับพริบตาดวงตาเนี่ยพริบตาเนี่ยทุกๆหกวินาทีนะครับก็ประมาณหมื่นครั้งต่อวัน ทีนี้ไอ้ไอ้ในเรื่องของ ปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ย ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปจากจากเมื่อก่อนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับทุกวันของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของ ของคนเราเนี่ยมันจะอยู่หน้าจอ ทุกวันนี้ทุกงานมันจะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์หน้าอินเทอร์เน็ตหน้าหน้าหน้าจอทีวีหน้าจอ เอ่อโน้ตบุ๊กอะไรทำนองนี้แม้แต่นักเรียนทุกวันนี้ตอนนี้ที่เรียนเรียนออนไลน์เนี่ยไอเด็กเล็กๆนี่แหละครับตัวนี้ก็เป็นตัวอันตรายเหมือนกัน วันหนึ่งเรียนประมาณตีสามเลิกเลิกตีสามตั้งแต่ตีตีตีเก้า ผมผมก็ว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันมันต้องต้องดูว่าถัวเฉลี่ยของแต่ละวันนั้นนะครับเราใช้สายตาเนี่ยเยอะมากปัจจุบันเขาบอกว่าคนของเรานี่อยู่หน้าจอนี่ประมาณ เจ็ดจุดสอง ชั่วโมงต่อวัน นะครับมันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงอันนี้ เจ็ดจุดสอง ทีนี้ในในในแต่ละช่วงของชีวิตของคนเนี่ยนะครับ พอเราใช้สายตาเนี่ย สี่แสนชั่วโมงนะครับในช่วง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 ของอายุไขที่เราใช้สายตานะครับเริ่มตั้งแต่อายุสิบห้าปีก็ เก้าหมื่นแล้วนะครับพอสามสิบห้าปีสิบหกสิบห้าปีเนี่ยเก้าหมื่นนะครับ ก็พอสามสิบสามสิบห้าปีสามสิบห้าปีสองแสนสองแสนกว่าสองแสนสอง พอสี่สิบห้าปีสองแสนเก้า ห้าสิบห้าปีสามแสนหกนะครับนี่ก็นี่ก็คือสิ่งที่ที่เราใช้ดวงตาในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันสุดท้ายต่อไปครับ ครับ นั่นคือคือสิ่งที่ดวงตาของเราทำงานหนัก ทีนี้เรารู้ไหมว่าดวงตาของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าที่สำคัญที่สุดเหมือนพูดแล้วเมื่อกี้ว่า ถ้าเราไปหาหมอหรือว่าตาเรามีปัญหาเนี่ยถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการรักษาเนี่ยแพทย์จะเรียก ผมได้ข่าวมาเขาบอกว่าเป็นแสนนะครับ ถ้าตามีปัญหาเนี่ยคือคือมันแล้วมันไม่ใช่ว่าไปรักษาครั้งเดียวแล้วจะหายมันจะรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับนี่เป็นเรื่องที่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 น่าเป็นห่วงเลยครับ แล้วก็เขาบอกว่าดวงตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุด แต่กลับถูกมองข้ามมากที่สุดนะครับ เพราะว่าดวงตาเนี่ยมันใช้แค่เห็นมือมันใช้แค่จับตีนใช้แค่ใช้ในเรื่องของการวิ่งการเดินนะครับแล้วก็ทุกส่วนหน้าตาหน้าตาเนี่ยทั้งทั้งเอาเอาเอาแค่แค่ใบหน้าเนี่ยนะครับแค่ใบหน้าเนี่ยดวงตาเนี่ยเขาบอกว่าถูกมองข้ามมากที่สุดเลย นะครับเพราะว่าแต่ถ้าวงหน้าเนี่ยจะมีคนดูแลรักษาปากก็มีคนทาให้สีแดงสีเขียวสีขาวสีดำคิ้วก็มีคนเขียนให้ดำให้เป็นสีน้ำตาลแล้วแต่นะครับขนคิ้วอะไรดูหมดแต่ที่ดวงตาเนี่ยเราลืมไปนะครับทีนี้ไอ้โรคทางสายตาที่เราที่เราเห็นก็บอกว่าบางโรคนะจะไม่แสดงอาการให้เห็นมันคล้ายๆกับไอ้โรคมะเร็งนั่นแหละครับมันจะไม่แสดงให้เรารู้หรอกแต่ถ้าเรารู้แล้วมันถึงขั้นโน้นแล้วครับขั้นที่ว่าขั้นสุดท้ายแล้วขั้นที่รุนแรงที่สุดแล้ว มันอาจจะสายเกินไปซะแล้วนะครับ สำหรับที่จะรักษาดวงตา เพราะฉะนั้นวิธีการตรงนี้นะครับก็บอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ อาการทางสายตาเนี่ยป้องกันได้จากเรื่องของการกินนะครับการกินเนี่ยสำคัญนะครับทุกเรื่องนะครับมันเป็นต้องต้องกินให้ถูกวิธี นะทีนี้ดวงตาดวงตาเขาบอกว่าเลดวงตาดูแลดวงตาอย่างไรไม่ให้เสื่อมก่อนวัย นะครับตรงนี้ก็ ในเรื่องของการพักสายตาโดยการหลับตาสั้นๆ ห้านาทีนะครับวันละสี่ครั้ง นะครับหลับดวงตาหลับตานะครับ ห้านาทีหนึ่งในห้านาทีหลับสี่ครั้งนะครับ ที่เขาบอกให้เราอย่างนั้นนะครับคือหลับหลับดวงตาแล้วก็ในเรื่องของการรับประทานอาหาร รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ อ่าทีนี้เราครบห้าหมู่เราถามว่าที่เราครบมันเราครบแบบไหนครบอย่างไรเรากินผักให้ครบหรือหรือว่าทำอย่างไรเดี๋ยว เอ็ม วี โปรตีนที่ทิ้งเหล่านี้จะบอกเราเองนะครับโดยเฉพาะสารอาหารที่จำเป็นต่อดวงตาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับนี่คือสิ่งที่ตั้งโจทย์เอาไว้เลยนะครับต่อไปในเรื่องของ ดูแลดวงตาอย่างไรอีกไม่ให้เสื่อมก่อนวัย เช่นว่ายกตัวอย่างเหมือนเด็กอย่างเนี้ยเด็กเนี่ยบางคนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับช่วงนี้จะมีจะมีสายตาจะมีสายตาเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเออต้องต้องใช้แว่นตั้งแต่เด็กๆจะมีเยอะเลยตอนนี้เด็กใช้แว่นเนี่ยเขาบอกว่ามันสาเหตุมาจากอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็ควรจะพักสายตาทุกยี่สิบนาทีถ้าอยู่อย่างนั้นนะครับโดยมองไปให้ไกลให้ไกลเลยนะครับต้องไกลถึงยี่สิบ ฟุตนะครับเป็นเวลายี่สิบนาที อันนี้ก็คำว่ายี่สิบ ยี่สิบก็เป็นกฎยี่สิบ ยี่สิบนะครับคือ เอ่อพักสายตาทุกยี่สิบนาทีมองไกลเอ่อยี่สิบฟุตใช้เวลายี่สิบวินาทีนะครับก็ตรงนี้ตรงนี้นะเอาไปใช้ได้แล้วก็วิธีการอีกอย่างหนึ่งที่เอามาช่วยได้ก็คือใส่แว่นตาดำนะครับ เมื่อต้องการออกเมื่อเมื่อเมื่อช่วงที่เราจะออกไปสู่แดดหรือสู่ลมนะครับเอ่อเลือกแว่นที่มีสารที่กรอง ยู วี เอ ได้แล้วก็กรอง ยู วี บี ก็ได้นะครับและกรองแสงได้ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับ นี่คือสิ่งที่เราเราต้องดูแลแล้วนะทีทีนี้ทำอย่างไรไม่ให้เสื่อมก่อนวัยนะครับ ก็ การไม่ให้เสื่อมก่อนวัยก็มันนะครับพบแพทย์เกี่ยวกับเรื่องแพทย์เกี่ยวกับเรื่องของจักษุก็คือเรื่องของสายตาเนี่ยครับเพื่อตรวจสุขภาพตาทุกๆ หนึ่งถึงสองปีนะครับ ถ้าถ้าดีแล้วไม่ไม่ควรจะสองปีนะครับยิ่งปัจจุบันเนี่ยผมว่า อืมสักปีนึงนะครับสักปีหนึ่งเลยก็ก็ควรจะไปหาหมอได้แล้วเพราะว่าปัจจุบันนั้น มลพิษมีเยอะมากเหลือเกินนะครับนอกจากจอทีวีแล้วก็แสงอาทิตย์ก็ดีนะครับแสง ยู วี ต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าแดดมันจะร้อนผิดปกติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจากนั้นพวกกลุ่มควันทั้งหลายแหล่ที่เรารู้รู้กันอยู่นะครับ แล้วก็ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือในเรื่องของ เอ่อเรื่องของบุหรี่นะครับบุหรี่เนี่ยไม่สูบบุหรี่เนื่องจากว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะเป็นสารพิษที่ก่อให้เกิดตัวอนุมูลอิสระนะครับที่ส่งผลต่อความเสี่ยงต่อเรื่องเรื่องเรื่องของ ของตัวต้อกระจกนะครับตัวของต้อกระจกที่เรามีต่อสายตาของเราทำให้สายตาเราเนี่ยเป็นต้อกระจกแล้วก็สายตาของเราก็จะเสื่อม ไปในอนาคตนะครับนี่คือสิ่งที่ ทำไมเขาบอกนักบอกหนานะครับว่ายาเสพติดบุหรี่อะไรพวกทั้งควันทั้งหลายแหล่ที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยนะครับ ผมว่าน่าจะรวมไปถึงกัญชงกัญชาด้วยนะครับ ครับสไลด์ต่อไปครับ ครับทีนี้แม่เสื่อมก่อนวัยต่อไปนะครับวิธีการตรงนี้ตรงนี้ใครขอความอนุเคราะห์ให้พวกเราได้ทดลองทำไปดูนะครับทำดูด้วย เขาบอกว่าการบริหารดวงตาสี่ขั้นตอนนะครับมันมีสี่ step ของมันนะครับ ก็ลองทำตามไปเลยนะครับอย่างที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งก็กรอกตาจากซ้ายไปขวาสี่ครั้งลองทำดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ step ที่สองครับกรอกตาจากมุมขวาบนนะครับลงมุมขวาซ้าย ล่างสี่ครั้ง บนนะครับแล้วก็ลงล่างบนแล้วก็ลงล่างบนลงล่างสี่ครั้ง ต่อไปต่อไปลองดูครั้งที่สามนะครับ step ที่สามกวาดสายตาเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกาสี่รอบนะครับ เอาดวงตาของเราเนี่ยหมุนให้ตามเข็มนาฬิกาครับครบสี่รอบต่อไป step ที่สี่ กรอกตาจากบนลงล่าง ลงล่างสุดเลยนะครับช้าๆสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ นะครับนี้ก็เป็นการบริหารดวงตานะครับในแต่ละวันนั้นถ้าเราทำได้ ก็จะดีมากๆเลยครับสไลด์ต่อไปครับ อืม ต่อไปองค์ประกอบของดวงตานะครับองค์ประกอบของดวงตาเนี่ยก็มีในในดวงตาในวงกลมนี้แหละครับมันก็จะมีผมจะบอกเอาเฉพาะเรื่องเรื่องเรื่องที่ใหญ่ๆนะครับก็มีกระจกตา แล้วก็มีจอประสาทตานะครับ แล้วก็ม่านตา เลนตาแล้วก็ จุดรับภาพนะครับในรายละเอียดตรงนั้น ข้ามไปก่อนนะครับเอาเชิญสไลด์ต่อไปเลยครับ ครับทีนี้ปัจจัยเสี่ยงและก็อาการทางสายตามีอยู่ห้าประการที่ ทำให้ดวงตาของเราเนี่ยที่จะต้องดูแลเป็นอย่างดีก็ค่ะก็คือเขาบอกว่าห้าประการนี้เป็นที่บ่งบอกว่าดวงตาของคุณ ต้องการที่จะดูแลนะครับอย่างที่หนึ่งตาเป็นตาพร่านะครับตาพร่าตามัวนะครับ ตามันจะพร่าพร่ามัวมัวเนี่ยนี่แสดงว่ามันมันมันเริ่มบ่งบอกแล้วต่อไปตาเสื่อมนะครับตาเสื่อมนี่ก็ก็ลักษณะ ก็คือคงจะคล้ายๆกันเลยนะครับกับตาตาพร่าพร่าตามันเสื่อมหมดสภาพของมันนะครับมองเห็นมั่งไม่มองเห็นมั่ง แล้วก็อีกอย่างตาล้านะครับก็คือตาของเราที่ที่เราเรานั่งดูนานๆนะครับตาบางทีมันมัวมัวมันมั่วมั่วไปมันล้าล้าตาน่ะนะแล้วก็ตาบอดกลางคืน ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกว่าบอดไก่นะครับเออถ้ากลางวันเนี่ยเห็นชัดแต่ถ้ากลางคืนเริ่มมืดเนี่ย บางทีเอ่อมืดเดือนเดือนตอนข้างขึ้นข้างเรมก็ไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นคนคนตาบอดไก่บอดกลางคืนเนี่ยนะนอกนั้นก็ตาแห้งนะครับตาแห้งก็คือตาไม่มีไม่มีน้ำไม่มีดวงตาคือจะเห็นว่าคนตาแห้งส่วนมากจะเป็นคนที่เอ่อซึมเศร้าเป็นคนที่เอ่อไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ก็ก็เป็นเรื่องที่บ่งบอกว่าดวงตาของเรานั้นเริ่มมีอาการแล้วนะครับเอาต่อไปครับ ครับทีนี้ในเรื่องของเขาบอกว่าสุดยอดของอาหารที่จะดูแลดวงตาของเรานะครับก็มีก็มีก็มีอยู่ประมาณ ห้าอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือปลาแซลมอนนะครับอย่างที่สองก็คือโกจิเบอรี่นะครับหรือเขาเรียกว่าเกากี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเสาวรสนะครับเสาวรสเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะเสาวรสสีส้มสีแดงสีขาวสีเขียวนะครับเพราะเสาวรสใช้ได้คงจะใช้ได้ทั้งหมดแล้วก็มีฟักทองนะครับนอกจากนั้นแล้วก็พวกตระกูลส้มต่างๆพวกนี้ก็สามารถที่จะดูดวงตาให้กับเรา เอ่อเป็นอาหารที่ดูแลดวงตาได้เป็นอย่างดีนะครับ เชิญต่อไปครับ อืมนอกนั้นก็ครับก็มีผงสปีเนตนะครับก็คือผักขมบ้านเรานะครับอันนี้ก็วิตามิน เอ ด้วยแล้วก็มีสารสกัดจากดอกดาวเรืองดาวเรืองบ้านเรานี่เลยครับ ครับต่อไปครับ อืม ผง blackcurrant นะครับ blackcurrant นะครับก็ รายละเอียดผ่านขอผ่านครับ สารสกัดจาก บิลเบอรี่ ครับเชิญครับผ่านครับ แล้วก็ก็คงจะซ้ำตรงนี้นะครับก็มีดาวเรืองมีอะไรพวกนี้ที่ผ่านมานะครับนอกจากนั้นดวงตาของเรานะครับมีวันที่จะหมดอายุถ้าเราไม่ดูแลดวงตาให้ดีนะครับเพราะฉะนั้น ดวงตาของเรานั้นก็ ที่ที่ต้องเขาบอกว่า ถ้าเราไม่ดูแลให้ดีพอนะครับก็จะมีโรคตาบอด โรคจุดรับภาพในจอตาประสาทก็จะเสื่อมจอประสาทลอก เออแล้วก็ วุ้นในในตาเนี่ยก็จะเสื่อมสภาพเลนตาขุ่นมัวหรือต้อกระจกนั่นเองนะครับ นี่คือ คือคือถ้าเราไม่ดูแลก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับดวงตาของเราหมดอายุนั่นเองครับเอาต่อไปครับ นี่นี่แหละนี่แหละนะครับถ้าเราไปกินผักเหมือนที่ผมผมคุยให้ฟังเมื่อกี้นะเราไปกินผักสดๆมันไม่ใช่เลยนะครับดวงนี้ช่วงนี้เวลานี้นะครับเป็นเวลาที่เหมาะเจาะเลย อย่าลืมนะครับว่าดวงตามันเพลงเป็นเพลงมากๆถ้าเราไปหาหมอแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับนิวซีไลท์ พร้อมที่จะดูแลดวงตาของพวกคุณพวกเราตั้งแต่วันนี้นะครับตอนนี้ มีโปรโมชั่น ซื้อนะครับไอเบน สองขวดนะครับสองชิ้นเขาเรียกสองชิ้นสองขวดนะครับแถมหนึ่งขวด สองขวดในมูลค่าราคา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับอันนี้ เอ พี แต่ถ้าแล้วก็ก็แถมให้กับเราหนึ่งขวดฟรีนะครับ ที่ฟรีนี้เอ่ออีก ก็สองชิ้นนะครับก็ถ้าเป็น เอ พี ก็ราคาแถม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แต่ถ้าเป็น ซี พี ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้พลาดโอกาสนี้เลยนะครับ อย่าท่านอย่าได้คิดว่าให้ตาของเรามีปัญหาก่อนที่จะกิน ไอเบน ผมว่ามันไม่ใช่แล้วครับท่านเริ่มรักษาตั้งแต่ดวงตาของท่านตั้งแต่บัดนี้ นะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับดวงตาเราครับก็คงจะมาแชร์ให้พวกเราได้รับทราบแค่นี้ว่าความสำคัญของดวงตานั้นมันมหาศาลจริงๆนะครับทางออกทางแก้ก็ นิวซีไลท์สามารถที่จะช่วยเราได้ไอเบนครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ เอ็ม จี ชู่เนี่ยเร็ว